ดูค่ะเพื่อนๆ ข้าวเรียงตัวสวยมากเลยนะคะ นี่ ไม่แฉะ ไม่แฉะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฝันจะมาสาธิตวิธีการหุงข้าวนะคะ เวลาที่เราไปแคมปิ้งนะคะ ก็หุงข้าวโดยใช้วิธีใช้เตาถ่านหุงนะคะกับเตาถ่านแบบนี้เลย จะใช้เตาถ่านหุงและหุงโดยไม่ต้องเช็ดน้ำนะคะเพื่อนๆ บางคนก็หุงเป็นอยู่แล้ว แต่บางคนก็คือแบบจะถนัดกันใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวฝันจะมาสาธิตวิธีง่ายๆให้ชมกันนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหุงข้าวกันค่ะ เราก็ใช้ หม้อ ธรรมดาปกติของเรานี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราซาวน้ำซาวข้าว ใส่ข้าวสารลงไปค่ะ ใส่น้ำซาวปกตินะคะ หม้อข้าวฝันจะ ดูเหมือน ไม่ค่อยขาวนะคะ เพราะว่าฝัน เวลาไปแคมปิ้งฝันจะชอบใช้เตาฟืน มันก็จะดำหม้อมันก็จะไหม้บ้าง เพราะเวลาเราขัดแล้วมันก็ดำอยู่ดี ฝันก็เลย ไม่ค่อยจะขยันขัดนะคะ โอเค แล้วก็ซาวข้าวทิ้งน้ำไปสัก2น้ำก็ได้ค่ะ ครบ2น้ำแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำไป เราก็จะกะค่ะ กะเหมือนกับที่เราหุงข้าวหม้อไฟฟ้าเลยค่ะ ใช้น้ำเยอะใช้น้ำมากแค่ไหนเราก็กะประมาณนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาตั้งไฟนะคะ ก็รอให้เดือดค่ะ ไม่ต้องทักหม้อฝันนะคะว่าดำ <laughs> เพราะว่าฝันชอบใช้เตาฟืน เวลาเข้าป่าแคมปิ้งจริงๆก็จะใช้เตาฟืนไม่ได้จะต้องมาคึงมาขัดให้มันอะไรมากมาย เพราะว่าเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยก็คือสะอาดปกติของเราค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็รอให้ข้าวเดือดนะคะ เราก็จะเช็คดูนะคะว่า เม็ดข้าวมันระดับไหนแล้วนะคะ ถ้าเราเห็นว่ามันพองๆแบบใกล้จะ เขาเรียกว่าอะไรใกล้จะดงได้แล้วเงี้ย น้ำก็เริ่มแห้งได้ที่แล้ว แต่นี้เดี๋ยวเอาอีกหน่อยนะคะ ถ้าน้ำแห้งได้ที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเอามาดงในไฟอ่อนค่ะ น้ำแห้งแล้วเราไม่ต้องเช็ดน้ำแต่เราจะใช้วิธีดงไฟอ่อนให้น้ำมันลดลงไปเรื่อยๆแล้วข้าวจะพองขึ้นอีกหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวฝันก็จะ เอามาดงในเตาเล็กแทนนะคะ เดี๋ยวแบ่งถ่านออกมา แล้วเตานู้นก็จะใช้ทำอาหารต่อได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนว ในแบบฉบับของฝันนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ ที่จริงตรงนี้มันก็จะใช้เป็น วางไว้ข้างล่างตรงนั้นก่อนที่เราจะนี่ใช้ เป็นแอลกอฮอล์ได้เหมือนต้มน้ำชงกาแฟเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค แล้วเราก็ ใช้หม้อข้าวเรามาดงนะคะ เขาเรียกว่าดง นี่ค่ะ สังเกตเห็นว่าเม็ดข้าวจะเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการดงนะคะ คือ จะเผยอหม้อก็ได้ไม่เผยอก็ได้แต่ฝันทำฝันจะไม่เผยอหม้อค่ะ ดงเอาไว้แบบนี้เลย ข้าวเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ เม็ดกำลังสวยเลยค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ หุงข้าวแล้ว งั้นเดี๋ยวฝันทำทอดไข่ซะหน่อย เดี๋ยวกินกับข้าวนะคะ ดูค่ะข้าว หุงโดยไม่ต้องเช็ดน้ำนะคะ หุงข้าวที่แคมปิ้งง่ายๆ คุณก็หุงได้ค่ะ แค่กะเวลากะ แล้วก็เอามาดงเนี้ยก็โอเคแล้วค่ะ กินได้แล้ว เดี๋ยวฝันขอตัวไปทอดไข่แป๊บหนึ่งนะคะ ถือว่าเยอะเยอะต่อไปแล้วก่อนค่ะ ไม้เล่มดูค่ะเพื่อนๆ ข้าวเรียงตัวสวยมากเลยนะคะ ไม่แฉะ ไม่แฉะด้วยนะคะ กินกับ ไข่เจียวร้อนๆค่ะ ไม่ไหม้ก้นด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ฝัน ก็ต้องขอจบคลิป สอนหุงข้าวเวลาเราไปแคมปิ้งแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ต้องขอตัว ลาไปก่อน
Everybody shake it, baby.